เจ็บเมื่อไรก็โทรมาหานายกผู้นี้นะครับ นายกจินนี่ ภูไทครับขอเสียงปรบมือครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมา
ถ้าเกิดว่าจะเอาพรศักดิ์ส่องแสงมาหาเสียงสิว่าไงครับ
ครับพี่น้อง
เออ
เพลงที่จบลงไปนั่นกะ เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความ บริสุทธิ์ใจ นะครับ
เอาดาววันดอนมาพร้อม
ของ ผู้ชายผู้นี้ที่ชื่อว่าจินนี่ ภูไท ให้พี่น้องเลือกนะครับ เพราะว่า เพิ่นคือ รักบริสุทธิ์ครับพี่น้อง ปรบมือครับ
<laughs>
ดาวบ้านดอนมาป่ะ
เออ
ครับผม ก็ก่อนที่ผมสิร้องเพลงนี้นะครับ ก็สิบอกคุณสมบัตินะครับของ ว่าที่นายกคนใหม่ของอบตเฮานะครับเทศบาลเฮานะครับ บ่ผิดก็ขออภัยนะครับ คันได้นายก